ค่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านผมกับผมถุงถุงนะครับ เอ้ผมเป็นน้องชายของพี่น้องข้าวครับ ผมอายุสามปีแก่แล้วเคเค เอาละครับวันนี้ผมแค่แค่มาจะมาแจ้ง เรื่องเกี่ยวกับ การรีวิวครีมครับผม วันนี้น้องคึกคักเป็นพิเศษนะครับวิดีโออาจจะไม่ค่อยชัดนะ คือน้องเขา ผมจะมาพี่ของเขาเขาบอกให้ผมมาบอกว่า ครีมเดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยได้รีวิวกันเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ของในไปรษณีย์มาส่งช้ามาก และมาส่งช้ามาเป็นอันสุดครับโอ้ยคัน ทั้งสกุชชี่ครีม หรืออะไรต่างๆมากมายนานาชนิดนะคะ ก็มาส่งช้าหน่อย ผมก็ขออภัยจริงๆนะครับด้วยโอกาสนี้ผมก็จะมาขอโทษกับคนที่ดูคลิปของพี่ดวงข้าวสุดสวยของผมนะครับ อย่าลืมติดตามชมกันนะครับลาก่อนนะครับสวัสดีครับ เมียว